แกงหน่อไม้บ่เนี่ย เอง แกงเอง ใส่เห็ดพร้อม <laughs> มาเด้อ บ่ได้มากินนะ เห็ดหูหนู <laughs> สั่งตรงมาจากฝรั่งเศส <laughs> เห็นว่าฝรั่งเศสกับอัน เป็นคือกันบ่เห็ดหูหนู ใส่เห็ดหูหนูพร้อมของแซ่บ ใส่บักฟักพร้อม ปรุงกัน คน บ่ให้มันติดหม้อ ที่แกงใส่บักอื้อนำ ใส่บักแฟบนำ แกงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย แต่นี่บ่ใส่หลาย ใส่นิดเดียว ใส่แค่นี้นิดเดียว ปลาแดก ตาอยู่น้อยเนาะ ตาแม่พรอยู่วะ แดกขวด ใส่ ใส่นัวๆ ใส่นัวๆ เนี่ย วิธีแกงหน่อไม้ ผู้ใดแกงบ่เป็นเบิ่งเอาเด้อ ขั้นตอน คนบ่เนี่ย คน รอมันเปื่อยก่อนนะ แกงแบบนี้ แกงหน่อไม้ อย่ากินเขา <coughs> กินก็กินคักกินแหน่บ่ด้วย บ่กินก็ได้ เกิดมาแต่ใดก็บ่ยั้ง เอ้ย เงิดเงิดเงิด ก็คือว่าล่ะว่า ของเพิ่นเนาะ ของเจ้าของ ปลูกไว้ให้เพิ่นกิน แบ่งปันกันกินไป คือว่าล่ะ เทลงไปนะ นี่ ย่างย่าง ใส่เห็ดหูหนูพร้อมเด้อนี่สั่งตรงจากฝรั่งเศสตินี่ซึ่ง แม่นบ่ ใช่ล่ะเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูไทย <laughs> ปุบปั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 บสดบ่เนาะซิมบ่ แต่เก่าเฮ็ดกินมันก็ซิมนะแต่เก่า นัวแท้แซ่บแท้ แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่น้ำปลาแดกนิดนึง ใส่นิดนึง ปลาแดก พอไป ใส่ลูกโดดพร้อมลูกโดดไปใส่น้อแม่นเนาะลูกโดดเนาะ ลูกโดดไปใส่น้อลูกโดด ใส่ลูกโดดลง ใส่ลงไป เนี่ย กดอะ กดได้ตบท้ายด้วยนี่ ผักอีตู่ลาวเฮาบ้านเฮาขาดบ่ได้แกงหน่อไม้คือผักอีตู่ลาวบ้านเฮา ใส่ลงไปหลายๆหอมๆ หอม คนมานะ คน มันเข้ากัน หอมบ่ ตู่ลาวบ้านเฮา บับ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  ซิมมึงอีก <laughs> แซ่บบ่ มึงอีก ป้า มาแซ่บอีแม่เว้ย โอ้ มันโดนกินเทื่อหนึ่งบ่หอม ผักอีตู่ มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อมาเด้อมาเด้อ ข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเอง กินเอง <laughs> มีผู้ใดเฮ็ดให้กินเนาะเฮ็ดกินเองกินเนี่ย ซิมอีก แซ่บ มาเด้อบัดนี้ นี่ล่ะวิธีแกงหน่อไม้ แกงแซ่บแกงแบบนี้ล่ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน มากินนำกัน